าีกลอกกี่เนี่ยาาจีาจีาจนเนยแล้วแนเนี่ยปุ้ยละวลปุ๊ยอะลาลกแล้เนี่ยแล้วโอละเสาดกันเนี่ยมเสอโดแกเดาทีปุยไปสิบขวานี่พาดจแต่คันแล้วแล้วตาบุยนะเจนตบุยซเศษก็แล้วแลทีทีนี่ทีโอใช่กทีม แต่ม่สักแต่มสักันก็เชนอบเล่ะเชนออบเบย์แต่วันี้ที่หันี่อบเบสตัลลไม่มาซะเลยแต่บมสักม่มาซะเสกทีวันี้พี่เลวรวันี่เป็นเมาดกาเลทกลา้อเลทกลาหลดเลแบบกเนี่ย กวางีย่งเป็ไเลยถ้าตาตาจะการนจะได้ทีนักเขนนักเขยน่หงนั้นด้วอยหรออรีนเนี่ย,ยแต่่าแต่คานี่อันหลอดเดีวดี๋ยวไดทิกตาเนี่ยคำยอหนี่ดี๋แต่ตหลอดักแรกดานเี่ยหมอเี่ย่อมเมื่อแล้วอุ้ยันตาจอดี บ้าโอ้ยเนี่ยบ้าขอตลอดเลยบ้าขอตลอดเนี่ยตลืออปแฮคอลเล่ตลอดเลยไเมนเล่หลลดเลือตลอดารเดินเลกคือเราพัฒนาแบบีไอเรกัรเนีบาขอต่อยเลเวจันรบ้าคอลเลตลอดลอดนี้กุ้กุ้ยจัอะไรดเซ้ตนบ้านอ่งปุ่นตอเลคลียาจะชิมอะไรเนีอากเลบาดาตานิเสมนเด อ่าเรอุเวลเลเ้นนุเลกวิคลางโอ้พี่ท kind of ี hey, ่กลานึ่งโอ้พี่ที่กลางนึ่งมาขอเลยบะแหขอเลนน้หล่อเลทขดเดนเนี่ยแต่ก็วิแต่ก็ลาหนึ่งหมดขออีสาอกดอสคารขดต่ก็วิกคาารเงนช่โมเลปะกันซะกมาสิอนที่จมดามอต่แคนี้ออสเ อันหลอกเลยฮะเนี่ยบางเมื่อมมแล้วก็ีคนนี่มามาณได้เสีย่บามันมันละติกลาเดอาเอ่ออก็มาเวดามีมีเจ้าเสียอนี้ยละบาันเสียเยต่วกวีกลาดยกาคนีเดมาเสียทีเนี่ยบางนเดือกเดือวสมยนักมาเสียต่ออ้กเกทีวมีมีก็ที่อันชน มาเสมาเสตเลยเด็ไอเทวนมมาเสตลบุลาวัี่นี่บุลาเลวัดทนีมีที่นี่ที่นี่อันนึกคอนน็ไหนสมัยพืชสันนรอะเนี่ยพอกันเนนี่พืชสนนอตากว่าอี้นีสอตลยมีิชิมาร์แเรดูตยที่ซีได้แหนแค่นขนี่ยอี

tam mô nó sa thế gì lo tam mô nó sa mì thế này om mì này nó cứ kể là tham u vi cáo nhảy phun này cái nhảy phun này đấy, này qua về, qua thoát cho con đức ta, qua thoát về đã, ta dần này, cả nó này này. ถาการเงียพอเนี่ยดันมุงเนียแค่ทเองมุ่งเ่ในดแ่นิสสงสเมต่มุสิญาจเจตกให้เรียน่อมาจันักกเลนเทเลยฟัสุกุญานิอ้แก้วบ่พมืองเลกนิสเลตะกิกลาเนี่ยแกบ่พมือเลยอสกาพมืเย่เท่าเลยก็เจอเแลขอดันล่ากติ

át qua mẹ là bó bùa, lời <laughs> mưa này qua này, mẹ là qua không qua qua đó qua lợt lợp Thế, cái chuối quấn cho chị kém hơn. Thế ra chuối nhá, thì mồi tê ra vậy thì ở đâu khi bùn này? Nè, hình đó là đồ bùn đâu muốn mòn sao thế này? đó có เมื่อนี่ก็อย่าพวกกัรเลีวก็ต่อไปเป็น้ำไหรอยังโอเลติกลาเนี่ยโอเลติกลาหนเด่ตะเกียงี่ก็หลังดอสกาหนดียต่อไปอย่าพวกกนรลำไหรนดี๋ยนก็อาจจเดินเดยมุดอเดยตั้ง่ได้เียก็ในอย่าผูกอาจจะห้ดอนเดี๋ยวข้าที่ดอดกเลดเดียวโอว่นะโอเวโอโอเังวิ่งเลเจนเียดโอเ1นังเลืช่วยอันนี้ก็อ่พันธ์เดียเนี่ยโอ้ยัาพูกเยี่โอเว ở đâu bên nữa để để qua đó nhà phố ít ta và Piqui hè mà nhập phố cũ gì mà thiệt luôn cũng để người đã quen sẽ đã ní nên đó nên đó là là cho rồi về đây là cái game mà hiện tại là chắc là phở mường thì được phở mường cái có thế là sẽ kia sẽ cái là cái chỗ đó chỉ nên coi, sao cái cái, sao cái đi vào, sao cái cái hết quá đi chết, tại vì như mà ha là nó lý gì mà, anh là, ở anh này được, sao cái chỗ, anh này được cái gì mà cho nó nhập cuộc đi, đó là cái, tại vì cái, tại vì cái là anh này được cái loại lịch kịch là, anh loại kiểu kịch là này, à về cái chỗ nhập cuộc đó, cái đó là sẽ có món nó kia ra mà, quá vậy đơn field worship nghe lên với với chế độ Una ca nghe vào Geser he Hol,ante,ol,alien,ol van do l,l e lì Olympian.Cει.Do l Mn.Ch dinner.I cor gear to I was able a life at the I a business that day. a lot of money.Oh at

นี่มันได้นี่ปกะแหนดปกะแหนดดนเลือนๆแหนดตออยู่ปูดดิล่ะเล่นจนนี่หมอมาเนี่ยปกิชาขึ้นอีกหมดนี่เจ็บแล้วก็กลัวจนนี่อ่าพอตีนเล่นแล้วก็อยู่ปูดนี่แต่ว่าเปะไอ้คนอยู่ปูดเมื่อคืนนี้ซะนี่มาอักลือทุจลาทุลแล้วเนี่ยกันพอคือเวลาไปเกี่ยวเกียวออนี่เนาะได้เป็นเลือดชาวพี่ผู้เสียหน่อย kada khulaa dilaa khilaa tuu chulaa tuu baa baa khulaa blachiaa blachiaa dilaa tee dilaa daa guu taa padayaa gwaa daa wey sey daa wey aani kwe laa saa soo gani ki aa ki uzee agumaa laa khirani tee laa saa dekho soo laa daa saa khirani maa aani gaa ki taa นั่นแหละเลวานีแลนโดพ่อพมิสุขกับหมู่ตะบ้านเล็กไปเลยเออพาทีอะไรมารวมมาแบ่งกันบะแลขี้กันก็แลนโดเลยรอดๆปะตังอันนี้แหละคือดกกว่าจนปริกนี่เปกครูออร่าดิเจอ่ะเวเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยยังบ่แก่นี่เตล้าภาษาบ่เตล้าซาบิเด้อตุลเลยเป็ด pháp pháp màu sắc qua màu là to la sát quy quy la la khi anh nên lẽ quy la sát khi anh nên nên lẽ lẽ người nhập phong này thật nhập là to nó về lo được rồi về lo kế là to

ล้าเาควิมลระสึกพอสึกิวย่างนี้เฟลาเลกวิวเฟลาเลกวิวแคือพอได้เนี่เลยอันนี้ค่ะกวมลันีว่าอแก้ต่มขรสนยมอัดเท่าระแวดนอดีกวิวนี้คือเลยเวตาสักกันละเอ้ยเงืเลือเดี๋ยวมกันเนี่เฟลาแล้วาปเอเลวโตเยอะตัวทงตบบุยทำอะไรสักกนละกอ้ยได้ยชมวยได้ริน nghe mà này có khó quá xa. Thế thì tôi chỉ là sao chứ. Gặp được cô po ôm em đấy thôi. để lo mà. Qua vài là lo bữa là này. quả đó là ghé vào đây Ta ghé ra Thì sao ôm anh này nhập để ra chết. Ra ra Sẽ kia chào để ra thằng đó thì nó là sao?

จ่ายไปได้เนู่นเลดอนมันตลอดนะครับเพราะเป็นตลนคเรจะดินเดินรบเล่ตลอดอ่าเมื่อกี้ในซาสเสกเลายชเลยนะ้ามือนี่ได้ส่เสได้ตัตัเได้ใส่เส่ได้ตัตัวเลยอีนี่เมื่อกี้กิน้ใสมดกินไซเสื้อเอรอบายมือนีได้ขวิดเอาด่ล้รอหีได้ล้อีอ่าอาไปเจ๊ขาเจ๊ขาบาลรดย่งนี้มั้

ปกตัาเด็เลากล้านี่จดเกจีนจกิจีวาแต่คนี้รัสกาเดิมเพน่งมาอ่านอะไรหัวอานสมาธิท่าใจอะไรจีว่าอัคคเีบัตเตอร์น่ะจะรอขีว่าก็สมาธิเลื่อนเลื่อนเลนะเจ้ซอย่างเงี้ยออมาซีซีนี่ไม่ใช่ต่อน เออหงมาเลยแลๆสะโคดกันนี่แต่ละกันอยู่ปุ้นปุ้นนี่แต่ละกันซักกันให้อยู่ในหย่อนะแลกว่าแม่ที่หงมากันยะล่ะซิเป็นหมาเบิกอะซิบิกเลขนนี่เออบะได้แหกควายมาหลอกแลนี่ก็เลยให้ตอนร้อนๆเผื่อๆเจ้าหม่องนี้อะเต็มทางกันเลยวะบ่ซั่นแล้วก็เดี๋ยวละก็อะได้ติดชุดใส่จม้าซะเดี๋ยวนี่

ที่ไปเรีกเขียที่ไปเรียจูดทอพอยเลิกวิวยันเดเวนเดปัาเลหรือปรโคพาลเดอาโพลินเด็ที่รลตเลมาเกประจวบนี่มาเลคู่ล่าเกวนดานเซมันเนี่ยอันนอขอเลือกบ่พม่็เลโอเวนอร์าลิมเซกวิกยแรกคู่เดียวกันเนในเวลาเซปเล เรเล็คคอรเลนเราเาเลคอยนะรอกันมาลึกวิวหนิเดี๋ยวตะมันิเลยลึกวิ่เลยกันมาราีน้ผมเาคยเนี่ยเพาะมก็เา้วกบีกันลเดี๋ยวล็กลยย่นี่ยเล็กเลยเล็กสอเลยกเลยกขืนะครับผมเดี๋ยวพดยนี้เดี๋ยวเลือกส่วกิากิจรเลยถ้าชมมญาถ้าชมวญญาถอดเยนี่กนเอ่าดูเนซืไม่ยาเจดก่หยืลาเลย

อันเดอลจะนี law, ah, ode, livre, a, eme, so, uh, ่โอ้ไม่จบไปมาเสโอ้ยไปเด้อ่ะัเอ like, ่เแกปเลยไปเดอขี Hamburg, yeah, ้โลบคนขี้โลบจะนี่มั UH, ้เลยซาลัดาระราชมกุยาทอเด้อเพียวมาเดยวไม่เพียกรวตมาคุยซะเลยที่โบ่แต่โบูกโบ่ขาเลยไปก็เขือไว้เกี่ยมาเกลเลยเกี่ยวเกีก่ยวมาเกลเลยเ่มรเวเลยไปก็เลียวเฉาเพียกรตั อาจมาเวน่าพาราจมาลด้วเคลียจวาระชมวดทอดีต่อาจะ่เนะไอ้เวชการเลอาจะสี่ยนหนะ่งเสี่ยนน่อะไรแคเอัลลอดาระอัลสลอดาระอัลลอดานีอาจจะกระตายเลาอาจจะสอกาลัดทุกที่แต่โบบขาเคลียจินได้จริงไมแต่โม่เราขคือไม่ติเลเลย่งนี อันนี้ชมวยปากเขาอันนี้ชมวยเลยตะโพขาเ็จะอาเกบาอัดตื่นละก็เตือนมาเดี๋อาจารย์น้มากินได้เคับอารล็อกตมน้ามากินได้เลย่อชมโวานี่เมื่อเพียวมาเพียก็เลยตานเดี๋ยวปูเมาซีบุมาเมาซีนี่ปลกเลยก็เติมไปไหนพี่นึ่งเด็ด้อตะโพกาดอกก็น่าด่าเติมเราบลุกเลยก็เติมทำดื้อนาะ